ย
ใช่ค่ะ
มาจับเรื่องความสวยความงามสาวๆร้อยแปด Living เนี่ยชอบเรื่องความสวยความงามมาก
ค่ะ
เคล็ดลับในการดูแลตัวเองของวิกกี้เนี่ยเป็นยังไง
ก็จริงๆแล้วกี้ว่ากี้ก็เหมือนผู้หญิงทุกคนที่เราอยากจะเอ่อได้ดูแลผิวตัวเอง เราอยากที่ทำให้หน้าตัวเองเนี่ยดูสดใสดูมีออร่าดูเด็กที่สำคัญตลอดเวลาใช่ค่ะกี้ก็เลยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากก็เลยคิดว่าเราแบบอยากจะทำอะไรที่เราสามารถรักษาหน้าตัวเองให้อยู่แบบนี้ตั้งแต่แบบว่าเข้าวงการจนอยู่มานานแล้วเนี่ยและกี้ก็เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนถึงจะไม่ได้เป็นนักแสดงนะคะกี้เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนก็คงอยากที่จะหน้าสวยใสหน้าสาวตลอดไป
น่า อืม แต่เท่าที่ดูหน้าวิกกี้คงอาจจะแบบไม่ค่อยมีปัญหาไหมเพราะว่า
แต่จริงๆมีนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือนอกจากที่จะถ่ายละคร
นะคะ
outdoor แล้วก็เอ่อเจอแสงแดดแล้วเนี่ยคือวันวันหยุดนะคะก็จะชอบเที่ยวทะเลชอบแบบเล่นเจ็ตสกีชอบเล่นกีฬากลางแดดแล้วชอบอาบแดดด้วย
อ๋อ เหรอเออมีมีแบบมีภาพให้เราดู
จริงๆแล้วอันตรายต่อผิวมาก
มีภาพให้เราดูไหม
จริงๆมีภาพให้ดูค่ะก็จะมีภาพเป็นเนี่ยค่ะหน้ากี้ก่อนแล้วก็หลัง
เออ โหขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะจริงๆแล้วคืออย่างที่บอกคือจริงๆแดดมันอันตรายต่อผิวมากแล้วก็ยิ่งอายุมากขึ้นแล้วเนี่ยมันมันจะต้องรีบแก้ไขต้องรีบปกป้องกี้ก็เลยคิดว่าทำอะไรสักอย่างที่สามารถตอบโจทย์สำหรับผู้หญิงไทยเพราะกี้เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะมีปัญหาคล้ายๆกันอย่างที่กี้บอกคือมีริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ทุกคนก็คงอยากจะให้ผิวตัวเองสว่างมีออร่าแล้วก็ดูเด็กกี้ก็เลยได้เดินทางไปอเมริกาอยู่ครั้งหนึ่งกี้ก็กลับไปหาคุณแม่ใช่ไหมคะ
อ๋อฮะ ค่ะ ค่ะ อ่า อืม ค่ะ ค่ะ
กี้ก็เลยได้ไปค้นพบว่านวัตกรรมใหม่ที่ดีสำหรับผิวเราจริงๆเนี่ยคือเพชร
เพชร
ใช่ค่ะการเอาเพชรใส่สกินแคร์
คือเพชรเอามาขัดหน้าหรือยังไงคะ
ไม่ใช่ค่ะคือหลายคนจะคิดว่าเอ้ยแบบเพชรใส่สกินแคร์นี่คือเราเอาแบบ
เอา เพชรแบบนี้
เอาเพชรไปก้อนๆเนี่ยแบบว่าใส่ไปเลยหรือเปล่าคือจริงๆแล้วกี้ขออธิบายเรื่องคุณสมบัติของเพชรก่อนคือเพชรเนี่ยมันดีต่อผิวหน้าเรามากๆเพราะมันไปช่วยกระตุ้นโลหิตในใบหน้าเราให้หมุนเวียนได้ดีขึ้นอาหารผิวก็จะสามารถซึมซับไปใต้ชั้นผิวหนังได้ดีขึ้น
ค่ะ ได้ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเพชรเนี่ยทำให้เลือดไหลเวียนดีเอาอากาศเอาออกซิเจนเข้าไปทีนี้ทุกอย่างก็ดีขึ้นละ ก็เลยคิดว่าอยากจะทำครีมตัวหนึ่งขึ้นมาที่มันมีคุณสมบัติเหมือน โฟร์ in วัน กระปุกหนึ่งเหมือนได้สี่อย่าง สี่อย่างนี้นะคะอย่างแรกก็คือ
ค่ะ
moisturizer ก็คือจะบำรุง
อืม อันแน่นอนอันนี้ต้องการ
ใช่บำรุงผิวเราได้อย่างล้ำลึก เก็บความชุ่มชื้นไว้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมี
ค่ะ
whitening cream
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่กี้บอกไปกี้เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนอยากจะหน้าสว่างขาวใสมีออร่านะคะ
ค่ะ
อีกอย่างนึงสำคัญสุดๆคือมาร์ค
ค่ะ
จริงๆของเราเป็นมาร์คได้ด้วยตอนกลางคืนนี่ทาหนาๆนะคะ
ค่ะ
ตื่นมาผิวจะนุ่มฟูเลย
โอ้
ใช่ และอีกอย่างนึงคือเซรั่ม
ค่ะ
ก็คือสามารถบำรุงได้อย่างล้ำลึกแล้วก็เข้าไปซ่อมแซมค่ะ
อ๋อปกติเนี่ย เราจะต้องทาทีละอย่าง
ใช่บางทีกว่าจะเจอแต่กว่าจะแต่ละตัวกว่าจะได้นอนได้ออกจากบ้านมันก็ใช้เวลา
ค่ะอ๋อเข้าใจคราวนี้คือมารวมกันแบบนี้เลย
รวมการอัดแน่นในกระปุกเดียว คือหลายคนจะคิดว่าเออแบบเอาผงที่สกัดมาจากเพชรแล้วก็ใส่เข้าไปเลยหรือเปล่า แต่จริงๆเราไม่ได้ใส่แบบผงนะคะ
ค่ะ
เราใส่แบบเอ่อ
ค่ะ
Diamond Particle Nano ก็คือ
ค่ะ
Nano นี่คือแบบน้ำ
อืม
คือเราใส่แบบน้ำเข้าไปในนี้เลยค่ะ
คือเป็นครีมบำรุง่ผิว
ใช
พอทาเข้าไปเนี่ยเห็นถึงความแตกต่างเลยนะคะว่าผิวเนี่ย
นุ่มขึ้นเลย
ดูแบบมีออร่าขึ้นมา
ค่ะคือนอกจากเพชรเนี่ยคือเราเน้นเรื่องเอ่อปัญหาผิวต่างๆที่พี่พูดไปเมื่อกี้นะคะพวกแบบว่าฝ้ากระจุดด่างดำเราก็เลยเน้นที่ว่าใช้
อืม ค่ะ
ingredient ที่แพงมากดีไหมคะ
คือมีความแตกต่างเห็นได้
ชุ่มชื้น
คือเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นความชุ่มชื้นที่ไม่ได้เหนียวเหนอะหนะแต่ว่ามันดูดูฮาวดูเหมือนผิวสุขภาพดีนอกจากเพชรมีอะไรอีก
ค่ะ ก็นอกจากเพชรแล้วเนี่ยค่ะคือคุณสมบัติบอกเลยคือกี้กับเพื่อนๆนี่นะคะก็อยากจะหาสารสกัดที่เป็นธรรมชาติที่ปลอดภัยและที่ดีและตอบโจทย์ผิวจริงๆกี้เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนมีปัญหาผิวคล้ายๆกันผู้หญิงไทยนะคะก็จะมีแบบว่ากระฝ้าจุดด่างดำมีริ้วรอยกี้ก็เลยเลือกสารสกัดที่เกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
whitening ใส่เข้าไปเราจะมีอย่างแรกก็คือเรียกว่า
อ๋อ ค่ะ
Cinderella Care อันนี้
ซินเดอเรลล่า
ใช่ฟังชื่อก็สวยงามแล้วก็คือจะเป็นสารสกัดธรรมชาติที่ช่วยยับยั้งการสร้างของเมลานิน
เออ อ่า
ค่ะแล้วก็อันต่อไปก็ชื่อกิกะไวนะคะอันนี้เป็นส่วนผสมที่กี้ชอบมากๆมันจะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติจากพืชถึงเจ็ดชนิดเลยจากภูเขาแอลป์
แล้วก็ไว้ โอ
อันนี้คือ้หาไม่ได้แถวนี้นะคะจะต้องมาจากยุโรปเท่านั้น
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะอันต่อไปก็จะเป็น Cla-Jew Extract ซึ่งเป็นสารสกัดจากลูกพรุนอันนี้ก็จะทำให้ผิวหน้ากระจ่างใส
ค่ะ อ๋อ
ใช่แล้วก็อันสุดท้ายที่เชื่อว่าทุกคนรู้จักอยู่แล้วคือ Alpha Arbutin ก็คือสำหรับผู้หญิงไทยที่เจอแสงแดดเจอมลภาวะก็จะช่วยซ่อมแซมตรงนั้นคือนอกจากจะมีอย.ใบรับรองสำหรับส่วนผสมทุกๆอย่างนะคะก็เรามีการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ว่าผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้แล้วก็หลายคนชอบถามนะคะว่าผู้ชายใช้ได้ไหม
ค่ะ
บอกว่าใช้ได้ค่ะเพราะว่าพี่ชายก็ใช้
อ่ะ
ไม่ได้เราบังคับนะคะเขาชอบใช้จริงๆใช่ค่ะ
ค่ะอ่าค่ะงานเป็นธุรกิจครอบครัวนะคะอย่างนี้ถามถึงวิธีการใช้นิดนึงดีกว่าเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้จะพูดถึงว่า
ใช่ค่ะ
four in one เรารวมมาแล้วแล้วแล้ววิธีการใช้ใช้ยังไงคะ
ใช่ค่ะ ก็คืออยากจะให้ลองใช้ตัวเดียวก่อนแล้วก็จะทราบว่าผิวคุณจะดีขึ้นยังไง
คือหลังจากล้างหน้าเราต้องมีต้องมีโทนเนอร์ไหมหรือว่าต้อง
หลังจากล้างหน้า ไม่ต้องใช้อะไรเลยค่ะตัวนี้ตัวเดียวเลยหลังจากล้างหน้าทาแล้วก็นอนเลย
ไม่ต้อง
ตอนเช้าก็คือล้างหน้าทำอะไรเสร็จทาแล้วก็แต่งหน้าต่อได้เลยค่ะ
อ๋อ เหมาะกับแบบโบมากเลยค่ะเป็นคนที่ต้องบอกว่าเป็นคนกระฉับกระเฉงนะคะ
ใช่ใช้ง่ายมากเลย
<laughs> ไม่ได้ขี้เกียจเลยนะคะคนกระฉับกระเฉงเราต้อง
ค่ะ
รีบเลยแล้วเพราะถ้าตอนเช้าเราก็อาจจะกันแดดทับ
ใช่ค่ะตอนเช้าก็คือล้างหน้าเสร็จแล้วทาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กันแดดทาปกติกี้อยู่บ้านเนี่ยกี้จะมีอยู่สองกระปุกคือกระปุกหนึ่งเนี่ยกี้ก็จะวางหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง
ใช่ไหม อ่า
ปกติเลยใช่ค่ะแล้วก็อีกกระปุกหนึ่งก็จะไปแช่ตู้เย็นไว้พอถึงเวลาพอวันหนึ่งเนี่ยเราทำงานมานานๆแต่งหน้านานๆเนี่ยเราหน้าเราจะรู้สึกเหนื่อยก็จะเอากระปุกที่อยู่ในตู้เย็นเนี่ยค่ะมามาร์กหน้าทาแบบเย็นๆทาทั้งหน้าทั้งคอด้วยนะคะ
ธรรมดา ค่ะ ค่ะ